จะเอาของลงเนาะ
สวัสดีค่ะได้แล้วเน็ตโนต
เดี๋ยวให้เพื่อนเอาของลงนะทุกท่าน
ไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยวผมขอไปโหลดคลิปก่อนเอาเอาลงคนเดียวเด้อ
เออ
เออได้หรือเปล่าได้นะ
ก้างก้างตะลูกกี่
ไหวเนาะ
กลางแม่แน่นานดึงดิ
อ๋อ
มา
นี่นะให้เพื่อนเอาของลงนะทุกท่าน
ถุงมือหนูเอามาหรือเปล่า
ไม่
อ่า
ทำไม
มาอยู่ในรถนั่นแหละ
อ๋อจับเหล็ก ไอ้เกิดไอ้เกิด
แล้วนะตัวนี้หัวแทงอยู่นะดูดิ ทางโยนดิ โยนเด้อเออ
มามามันเดินเข้ามา
เอาเอากับลุงสิลูก อืมคนละข้าง
มาคนละข้างมันยุ่งยากมัน ลบลบลบ
เบะกับมาส้มประกอบเบะกับพี่ก้านคือเบะ
เอาเอา
อืม เออแม่จะไป ร้านค้าที่มาฮะแถวไหนฮะ
นั่นแหละครับ ซอยเซนอัน สามแยกเลยลังซอง
แกเชือกดิ
ใช่ไหม
นั่น
ตกเจอน้ำแข็งนะ
แย่ไงก่อน
แค่นั้นแหละเออ
เออ ไม่ใช่คนมักด้วยแกไม่เป็น
เอาลงเลยแก้เชือกเลย
เดียวเดียวกันแก้เชือกไว้คี
แกเลยนั่นดึงเลย ดึงจวดเลย
ตู้ไอตู้เปิดดอกเจตู้เจส่วนตาคี
นี่นะนี่นะนี่นะ อยู่คนละข้างกับลุงดิ เนี่ยจับเนี่ย จับนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อยู่ตรงกลาง
แต่เก่งก็คือลูกชาย
เอาเชือกรัดดิ
ใช้ทำไมเชือกรัด มันโบราณเกินไป
เออวางไว้ไม่ต้องใกล้มากเดี๋ยวเพราะเราต้องทำงานเลยเออ ห่างๆหน่อยเออ มีถุงมืออยู่ได้มันดำเนี่ยเหล็กดำเนี่ยนะ
ถุงมือ เออจะมาถุงมือ
อยู่ในนั้นแหละ
เจอบอกเออเอา
นี่ท่านก็พากันเอาของลงนะ
เออ
ตู้ข้างนอกแก้นี่
ใช้ถุงมือกันนะ
อืม
เอ
มัดเดินที่ตาเอ้ย ตระกระดอเชิงอาหาร
ก็มีเหล็กกองกี่
นี่จ้า
มีมีสำเร็จนะ
ฮะ
เจาะถุงมือแบะกี่
แกดี
โน่นเกะฝั่งโน่น
อ่า
ทีมงานคุณภาพพร้อมลุย
ถูกตีเลยเท่าไหร่
แวะมาซื้อกับข้าวกิน
มาเนี่ย
เอาเอาระวังระวังระวัง
เรียกเยอะฮะเหรอ
โอ้คนละเส้นเลย
เออ เฮ้ยคนละเส้นเลย สองคน หัวท้าย
คนเดียวก็ยกไหวนะ
ไว้แต่มันเกะกะมันเดินจับสองคนอยู่นี่แหละ เออยกลงมาเออแบบนั้นแหละ
อืมวางไว้แถวๆนั้นแหละ
แน่ละอยู่แถวนั้น
อืม แถวๆนี้แหละไม่ต้องใกล้มากเพราะว่าเราทำงานเดี๋ยวมันเกะกะเอา ดึงแนวกี้ก็เบื่อนะยังเกมกี้เลยนะ
เออเดินไปโน่นเลย
นี่นี่เกมรถกี้เลย
เดินไปยก
ดูไม่ดี
เกมรถเหมาะ
กี้น่ะที่มออะไรที่เออ
ที่ยึงไปขี่ซัดอายุที่ยึงไปขี่
อยู่ตรงยืนนั่นแหละพอแล้วเออไม่ต้องอันนี้แหละอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่เลย
เออ
เออวางเอาตรงนั้นเลย เออ ตรงนี้เนี่ยดินมันไม่ค่อยเสมอเดี๋ยวเหล็กเหยียบเดี๋ยวมันเอ็นนะ
นะวางลงตรงนั้นเลยนะ เอาโอ้จะเรียกอันนี้ที่รู้ต้องได้
และเรือเพชรกิโล
อืมลองมาเยอะอยู่
เอาลองปล่อยนะ
สลับมุกตัวนั่นไอ้สลับมุก
บอกเลย แล้วก็อันนี้
เอาแล้วก็
นี่ไปคือสองก้อน
อ่ะเอาไป
แหม พูดถึงว่าแล้วมันหนัก
ก็ขนของลงเรื่อยๆนะท่านยังไงก็ฝากไว้ด้วยท่านครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี งบหนึ่งพันซื้อของ ที่จำเป็น
จุง
อันนี้แม่งหนักๆเลย
มันยกคนละข้างกันลงลงเสื้อเพื่ออามันกาอะไร
เฮ้ยทำอะไรนะเฮ้ย
โดยเกียร์
อันนี้เปิดยากอย่างคนละข้างไหน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี มอบงบให้หนึ่งพันไปซื้อ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ ของพ่อลูกเดียว เครื่องครัว
อ้าวแตกหมดโอ้ย อย่าทำนะ
อะไรแตก อ่า
ถุง
ลืมลืม
ก็เรียบร้อยครับคนเสร็จหมดแล้ว นี่ คนลงเรียบร้อยนะครับผม กำลังส่งของคิวเมื่อกี้เลยนะก็ ขอจบที่แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ ขอจบว่า